จากใจจำปีนะ ร้องเพลง จากใจจำปีเอาฮักสลายดีกว่า เอาเพลงนี้ก่อน สวัสดีหนึ่งดวงตานะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็กด subscribe กดใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน ร้องเพลงให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ไม่รู้ว่าเสียงมันชัดมันโอเคป่ะเนาะ <coughs> มีใครมาหลอกมากมาก ฟังเพลงนี้นะคะ สวัสดีเก้าดวงตาค่ะ เฮ้ย <laughs> สวัสดีพี่สาว เสียงน้องโอเคบ่ ฟังให้กันน่ะเอ้ย แอคโคมันดังแห้งโพดบ่เอ้ย มาฟังเพลงจ้า <laughs> ได้เลย <coughs> จะลองฟัง เอาไม้ขึ้นไปยุกไก่เถอะอีพ่ออีแม่เอามาไกลๆกันน่ะ ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม test เออ โอเคบ่เอ้ย บอกน้องเด้อ สาวจำปาสักได้มาพบฮักอายที่ปากเซ เป็นจังได้แน่อายจากปากเซคือบ่สั่งลา แม่นสาวคนไหนผูกมัดหัวใจ ก็ให้บอกมาบ่ต้องปกปิด ให้เสียเวลา บอกมาเถิดอายน้องทำใจได้ สาวเมืองจำปา คนบ่งามบ่สวยน้ออาย อุกใจหลายๆอย่าทิ่มหัวใจปล่อยให้ควรหา จำปาดอกนี้เป็นคนซื่อตรงซ้ำยังหวังดี ยังหวังอยากร่วมชีวิตอยากมีวิวาห์คือกันเด้ออาย คิดฮอดหลายๆอายเมื่อไทยคือจังบ่บอก หรือมาลวงหลอกสาวเมืองจำปาให้อาลัยแสน ส่งไลน์ไปหาส่งเฟซไปบอกส่งใจข้ามแดน ติดต่อยากแค่นอแฟนเดี๋ยวใจอีหลีคนบ่มีใจ จากไปบ่ลาหรือว่าอายมีหยังขัดข้อง หรือมีเจ้าของ ผู้สาวไทยก็ให้บอกมา น้องบ่คาใจ อวยพรให้ยกเลิกสัญญา หากอายมีใจห่วงหาก็ให้กลับมา จำปายังคอย สวัสดีพี่นางสวัสดีน้องอ้วนสวัสดีพี่เสือเย็นค่ะโบแดงแสลงใจเด้อน้องเด้อ <laughs> ขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจอ่าพี่นางทำงานเลยนะจ้าเด้อเอ้ยขอบคุณหลายๆจ้าขอบพระคุณสี่สิบหกดวงตาค่ะ เลิฟๆนะคะ คิดฮอดหลายๆอายเมื่อไทยคือจังบ่บอก หรือมาลวงหลอกสาวเมืองจำปาให้อาลัยแสน ส่งไลน์ไปหาส่งเฟซไปบอกส่งใจข้ามแดน ติดต่อยากแค่นอแฟนเหลือใจอีหลีคนบ่มีใจ จากไปบ่ลาหรือว่าอายมีหยังขัดข้อง หรือมีเจ้าของ ผู้สาวไทยก็ให้บอกมา น้องบ่คาใจ อวยพรให้ยกเลิกสัญญา หากอายมีใจห่วงหาก็ให้กลับมา จำปายังคอย สวัสดีค่ะน้องนิสาจำปายังคอยอยู่เด้อ